ทำไมมันหยุดเองอะยังไม่ได้กดให้หยุดเลยนะพี่น้องทุกคนเนี่ยตัวตุ๊กตาของสะสมของแม่นาวนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะน้องชมพูตัวนี้นะคะ ชื่ออะไรอ่ะ เราชื่ออะไรอ่ะอ่ะใครรู้คอมเมนต์ให้นาวหน่อยนะ มันจะเปิดทีละตัว เป็นตัวเก็บตัวอ่ะแนวอ่ะยังไม่เสร็จน้องมีหูสองข้างอ่ะฮิฮิ แล้วเดี๋ยวนะ ชุบ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวต่อไปเฮ้ยพระเอกเลยนะเนี่ย อันปังแมนน่ารักมากจมูกลอกไหมเนี่ย จมูกลอกนิดหน่อยจมูกลอกนิดหน่อยนิดหน่อยหรือเปล่า หล่อนะเนี่ยหล่อนะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะทุกคน ตะแนวมาแล้วเก็บตัว อ่า ตัวต่อไปตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะเป็นหุ่นยนต์นะคะเป็นหุ่นยนต์ อ่าหุ่นยนต์หุ่นยนต์เก็บตัว ดูดูข้างในเขาก่อน แปลงร่าง ดันขึ้นมาหน่อย มี เขาเรียกว่าอะไรมีเขา <laughs> ตะแนวเสร็จแล้วโรบอท ตัวต่อไปตัวต่อไปไบคินไบคินใครรู้จักไบคินบ้างนะคะไบคินนะคะ โอเค ประกอบร่างแล้วนะ ปุ๊บไม่ใช่ประกอบร่างเขาเรียกอะไรแปลงร่างอาจารย์ เรียบร้อยแล้วไบคิน ต่อไปต่อไปตัวอะไรดี โคลินตัวนี้ชื่อโคลินหรือเปล่าดูดิน่ารักมากเลย เออลูกชายเล่นนะฮะไม่รู้พังหรือเปล่านะฮะ ลองแกะดูก่อนน่านพังยีหลี เดี๋ยวประกอบใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกอบร่างใหม่พี่เป๊ปเขาเล่นกันกับ พี่อุ่น เดี๋ยวลองประกอบร่างใหม่ก่อนโอ้ยประกอบยากจังเลย เอาหัวน้องขึ้นมาโอ้ยหลุดหมดเลย อุ่นๆกับเปปเปอร์เล่นอะไรกันเนี่ยของแม่พังเลย เดี๋ยวประกอบกันนะทุกคนให้ประกอบร่างน้องหน่อย ต้องประกอบแน่เลยเนี่ยตรงนี้จะไว้ตรงนี้เนาะ น่าใช่นะ เปปเปอร์เขากิ้งแข่งกันกับพี่อุ่น อืม เอาตัวนางออกมา ประกอบก่อนอืม เสร็จแล้วน่ารัก ต่อไปต่อไป อันปัง อันปังมีแบบเดียวกันสองตัวนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะดูดูดู เดี๋ยวแกะตัวน้องก่อน ซ้ำกันไหมเนี่ยอ่ะ ซ้ำกันแหละ เหมือนกันเลย ขยับอีกนิดนึง ขยับให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงฟืด มีกี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว มีอันปังอีกหนึ่งตัวตาแน่อันปังหลับตาข้างหนึ่ง น่ารักนะเนี่ย ดูสิ แกะตัวน้องออกมาซึบ อันนี้นะ ซื้อมาจากในเน็ตนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ขายของญี่ปุ่นมือสองนะคะ ได้ตัวไหนก็เอามาก่อน ชอบมากอ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวเมลอน เมลอนนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกัน น้องเมลอน เมลอนไม่มีหูนะ เมลอนมีแต่ตัวตะแนว เรียบร้อยแล้ว น้องตัวกลมดิกน่ารักมากเลย ต่อไปต่อไป ต่อไปเป็นตัวอะไร ตัวอะไรนะตัวอะไร ตัวอะไรนะตัวอะไร น้องส้ม มีจะงอยที่หัวตะแนว น่ารักไหมคะ น่ารักไหมเอ่ย นี่เนาะนี่เนาะ อ่า ตัวสุดท้ายตัวนี้ได้มาแบบยากเย็นมันหายไปช่วงหนึ่งนะคะเพราะว่าเปเปอร์เอาไปเล่น ลูกชายเอาไปเล่นแล้วก็ หายไปแหละ เพิ่งหาเจอนะคะจริงๆมันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็ยังอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่หาไม่เจอเลย นะคะเกือบปีหาไม่เจอเกือบปีนะคะอย่าเพิ่งเจอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตาแนว โคตรน่ารักเลยดูสินี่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  น่ารักไหมน่ารักไหม อันนี้คือคาเลปังนะคะคาเลปังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะคะทีละตัว
ไปแล้วพ่ออันปังแมนไปแล้วเนี่ย
ตาแน วมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยมาดูสิตัวหนึ่งมีคนผู้ช่วยมาแล้วอ่ะหนึ่งตัวให้สไปซ์ดูอัมปังแมนไบคินตัว robot เอาพังของแม่หมดเลย น่ารักนะคะน่ารักนะคะเหมาะสำหรับเด็กน้อยนะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการให้เด็กนะคะสไปซ์ชอบมากเลยนะคะดูสไปซ์ชอบมากเลย แม่ เรียงกันเลย ไหนอะ ตัวสีเหลืองของแม่ไปไหน ดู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 จับดีๆจับดีๆจับดีๆว้าเด็กยักษ์ โอเค วันนี้เดี๋ยวอวดของเล่นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะลูกชายมากวนแล้วสวัสดีทุกคนบ๊ายบายหน่อยต่อไปครับ ต่อไป
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบา ยบ๊ายบาย
ย บ๊ายบายบ๊ายบาย